ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมซึ่งตรงกับวันอังคาร ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน หก ปีมะโรง สำหรับวันนี้เราจะมาดูดวงประจำวันกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ในเรื่องของการงานนั้นก็ถือว่า งานของท่านอยู่ในเกณฑ์ดีถ้าหากว่าท่านจะทำงาน ที่เรียกว่าเปิดกิจการค้าขาย ช่วงนี้จะเป็นการดีมากๆท่านจะขายดิบขายดีจะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าและก็หน้าใหม่ จะเข้ามาอุดหนุนท่านอย่างมากมายถ้าหากว่าท่านเปิดกิจการค้าขายในวันนี้ เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างคุณจะมีเงินที่เรียกว่าหมุนเวียนเข้าหาตัวท่านตลอดวันวันนี้จะมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายอีกต่างหาก ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในวันนี้ในด้านของความรักและครอบครัวของท่าน ถ้าหากว่าท่านเป็นคนโสดในช่วงนี้ จะมีคนที่เรียกว่าแอบมองคุณอยู่แต่คุณนั้นอาจจะไม่ค่อยรู้ตัวหรือว่าไม่ค่อยสนใจ ก็ทำไม่รู้ไม่ชี้ถ้าหากว่าท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้ว จะมีความสุขและจะมีความอบอุ่นอีกต่างหาก ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านทั้งสองนั้นยังเอาอกเอาใจกันได้ดีจะทำอะไรก็มีการปรึกษาหารือในช่วงนี้จะทำให้ความรักของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและราบรื่นต่อไป สำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือสีเขียว จะเป็นสีที่ดี แก่ท่านในวันนี้และทิศที่เป็นมงคล สำหรับท่านถ้าหากว่าท่านใด ตื่นนอนมาตอนเช้าล้างหน้าให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ในด้านของการงานนั้นท่าน จะทำงานที่เรียกว่าวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านทำ จะเป็นงานที่ดีท่านทำแล้วจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย งานที่ท่านทำนั้น คนอื่นเขาว่ายากแต่ท่านทำได้ดีไม่ติดไม่ขัดอะไร ก็ถือว่าดวงของท่านอยู่กับในงานชิ้นนี้จะเป็นการเจริญรุ่งเรืองต่อไป เรามาดูในด้านของการเงินในช่วงนี้ เงินของท่านในช่วงนี้จะติดขัดนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร คุณอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะเอ่ยปาก เรียกใช้เรียกวานหรือว่าขอร้องอะไร ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึก เรามาดูในด้านของความรักในช่วงนี้ คนที่มีคู่อยู่แล้ว จะมีความสุขมากๆ สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ จะมีคนเข้ามาพูดคุยหรือว่ามาตีสนิทกับท่าน บางครั้งก็อาจจะชวนท่านไปรับประทานอาหาร หรือว่าชวนไปกินข้าว ตามร้านต่างๆ ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างอาจจะโดนหลอกก็เป็นไปได้ในช่วงนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่าน และทิศที่เป็นมงคลถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้า ท่านจะล้างหน้าให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่วันในวันอังคาร ในด้านของการงานคุณจะมีงานที่เรียกว่าเข้ามาหาท่านเยอะ แต่ก็ถือว่าท่านทำได้จะเป็นงานที่โดดเด่นกว่าใครไม่ว่างานเล็กหรืองานใหญ่ คนคุณก็ทำได้ทั้งนั้น เรียกว่าจะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป เรียกว่าท่านทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง และต้องตาต้องใจกับผู้ที่พบเห็นอีกต่างหาก ต่อมาเรามาดูในด้านของการเงินกันบ้างในช่วงนี้ การเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ติดไม่ขัดอะไร ท่านก็จะมีใช้มีสอยอยู่เสมอ บางครั้งนั้นก็จ่ายบ้าง จ่ายมากบ้าง จ่ายน้อยบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของการงานในช่วงนี้ เรามาดูในด้านของความรักของคนที่มีคู่อยู่แล้ว ในช่วงนี้ก็ถือว่าถ้าหากว่าท่านมีคู่ก็ต้องคอยระมัดระวังในเรื่องของการพูดการจานั้น บางทีอาจจะเข้าใจผิดกันได้ ก็ขอให้ท่านจะพูดจะจาอะไรให้ใจเย็นๆเอาไว้ แล้วต่อไปก็จะดีขึ้นเอง คนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้คุณจะเจอเนื้อคู่ คนที่เจอเนื้อคู่นั้น จะเป็นเนื้อคู่ที่ดีและจะมีเสน่ห์อีกด้วย ก็ขอให้ท่าน ตรึกตรองและมองดูให้ดีเขาอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าขี้อายอาจจะแอบมองดูคุณอยู่ห่างๆก็ให้ท่านสังเกตไว้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีฟันบุรี จะเป็นสีที่ดี สำหรับท่าน และทิศที่เป็นมงคลถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้า ท่านจะล้างหน้า ก็ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ใน วันพุธ ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ในเรื่องของการงาน ท่านจะได้ทำงานบ่อยครั้งอาจจะเป็นงานหนักบ้างงานเบาบ้าง งานก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆงานเล็กงานใหญ่ แต่ท่านก็ทำได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นงาน หนักหรือว่างานเบาในด้านของการเงินในช่วงนี้ ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ่อยๆบางครั้งก็ อยากจะได้สิ่งโน้นบ้างอยากจะได้สิ่งนี้บ้าง บางครั้งก็ หมดไปกับการที่เรียกว่าเราอยากได้เพราะฉะนั้นท่านทำอะไรในช่วงนี้ก็ให้หักห้ามใจเขาไว้ มิฉะนั้นท่านจะมีรายจ่ายอยู่มากอย่าไปตามใจตัวเองว่าเราอยากได้อะไรก็หักห้ามใจไว้ สำหรับในด้านของ คนรักที่มีคู่อยู่แล้ว ในช่วงนี้ท่านก็ต้องคอยเอาอกเอาใจกันบ้าง อย่าทำตัวเหินห่างต้องคอยเอาอกเอาใจกันไว้ สำหรับคนที่ ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ จะมีโอกาสที่คุณจะได้สละโสดได้ในไม่ช้าไม่นานนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีเขียว จะเป็นสีที่ดีและทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนมาตอนเช้าท่านจะล้างหน้าก็ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ในเรื่องของการงาน ช่วงนี้ เจ้าที่เจ้าทางนั้นกำลังเกื้อหนุนให้งานของท่านนั้นมีความสำเร็จและลุกล่วงลุล่วงไปได้ด้วยดีก็ขอให้ท่านนั้นหมั่นขยันทำงาน ท่านจะได้มีเงินมีทองเก็บอีกต่างหากในช่วงนี้ถ้าหากว่าในเรื่องการเงินนั้นถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายท่านจะขายดิบขายดีจะมีกำไร อย่างมากมาย มากเสียกว่าที่คุณเคยคิดเสียอีกในด้านของความรักในช่วงนี้ ถ้าคนมีคู่อยู่แล้วให้ระวัง เขาอาจจะคอยจ้องจับผิดจับถูกเราอยู่จะพูดจะจาอะไรก็ต้องระมัดระวังให้ดีมิฉะนั้นจะมีการที่เรียกว่า ทะเลาะกันได้เพราะว่าเขาคอยจับผิดจับถูกเราอยู่ ในด้านของคนที่ยังเป็นโสดช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะดูเงียบเงียบ จะยังไม่เจอเนื้อคู่สำหรับท่านในช่วงนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่ มีอำนาจและมีวาสนา สำหรับทิศที่เป็นมงคลถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าท่านจะล้างหน้า ท่านก็จะต้องหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในช่วงนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างในด้านของการงาน วันนี้คุณจะมีงานที่เรียกว่าทำแล้วมีชื่อเสียงโด่งดัง จะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้น งานเก่าหรือว่างานใหม่ที่เข้ามาท่านก็ทำได้ทั้งนั้นก็ถือว่าในเรื่องการงานนั้นท่านทำได้ตลอด ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ ท่านที่เกิดอยู่ในวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองนั้นก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน ท่านเคยทำอะไรเขาไว้ลงทุนอะไรเขาไว้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกคิดเขาไว้ในด้านของความรักในช่วงนี้คนที่มีครอบครัวก็จะมีความสุขเหมือนเดิมคนที่ยังเป็นโสดนั้นอาจจะมีคน ที่ ไม่รู้จักเข้ามาตีสนิทมาคุยหรือว่ามาทาบทามหยอกล้อกับท่านก็ให้ท่านระวังเขาไว้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดงกับสีทอง จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ส่วนทิศที่เป็นมงคลนั้น ก็คือทิศเหนือจะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ในเรื่องของการงานก็จัดว่าดี และเป็นงานที่มั่นคง จะมีความสำเร็จด้วย อีกต่างหากในเรื่องของโชคลาภในด้านของการงาน จัดว่า ท่านทำอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกจะเป็นผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง การเงินนั้นในช่วงนี้เป็นช่วงที่หาได้ง่าย ท่านอาจจะต้องมีการแข่งขันกันอีกต่างหากก็ถือว่าการค้าขายของท่านนั้นจะเป็นผลสำเร็จ จะเป็นผลกำไรที่ดีงาม สำหรับในด้านของความรักคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้ก็จะดูห่างๆเหินๆกันไปบ้าง ก็เพราะในเรื่องการงานที่ท่านจะต้องแยกย้ายกันไปทำในช่วงนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีม จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่าน และทิศที่เป็นมงคลถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าท่านจะล้างหน้านั้นให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ในเรื่องของการงานก็ถือว่า เป็นความสำเร็จเพราะว่าท่านขยันทำงานจะมีคนยอมรับว่าท่านขยันท่านอาจจะได้เป็นผู้นำชุมชนอีกต่างหากในเรื่องของ นำคนทำงานหรือว่าทำความดีกับสังคมในช่วงนี้ ในเรื่องของความรักในด้านความรักคนที่มีคู่ต้องคอยระวังอาจจะมีมือที่สามเข้ามายุแยงตะแคงรั่ว ให้เราได้เข้าใจผิดกันให้ระวังให้ดีในช่วงนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่าน ส่วนทิศ ที่เป็นมงคลตอนเช้าท่านตื่นนอนขึ้นมาถ้าหากว่าท่านจะล้างหน้าให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ ในช่วงนี้เราก็ได้เก็บรวบรวมมาให้ท่านได้รับฟังกันทั้งเจ็ดวันฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่อีกจะได้มาพบกันอีกเช่นเคยครับสวัสดีครับ